กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Grisaia Senjou no Barcarolle นะครับไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะซึ่งเดิมทีเกมเนี้ยมันก็เคยเป็นเกมมาก่อนนะตั้งแต่สมัย 10 ปีที่แล้วแล้วก็มีอนิเมะด้วยนะครับประมาณปี 2014 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะและคราวนี้ DMM ครับเอามาทำเป็นเกมแนว RPG พิมพ์นิยมนะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่น 18 บวกด้วยก็ตามสไตล์ของเกมค่าย DMM แหละครับคือการต่อสู้ไม่เน้นเน้นปลดล็อกฉาก 18 บวกเพราะนั้นก็คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ไปพัฒนาตัวละครให้เก่งๆก็พอแล้วนะครับแล้วก็ไปปล่อยบอทนะครับเร่งความเร็ว 3 เท่าก็มี auto ก็มีเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากกับเกมนี้ส่วนฉาก 18 บวกของสาวๆปลดล็อกค่อนข้างง่ายเลยครับแค่ไปเก็บเลเวลให้ถึง 30 กับ 50 นะครับบางตัวนี่คืออาจจะต้องเก็บถึง 80 ถึงจะปลดล็อกนะครับแล้วก็ฉากเนี่ยจะขยับด้วยนะครับก็ไปดูได้ใน OnlyFans กันแล้วกันใน YouTube ไม่อยากลงแล้วมันชอบติดเหลือง โอเคทีนี้ก็เริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูตรงนี้ครับนี่คือจะเป็นระบบ quest นะครับตามสไตล์เกมญี่ปุ่นครับมี quest เนื้อเรื่อง quest ฟาร์มทรัพยากรอะไรอย่างนี้นะครับอะไรนี้ก็คือจะเป็นระบบ ARK ค่อยๆตีแบบตะลุยไปทีละด่านด่านด่านประมาณอารมณ์หอคอยอ่ะถ้าเกิดว่าเราผ่านหอคอยได้แต้มได้อะไรมาก็เอาไปแลกของได้อะไรแบบนี้นะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นการสู้กับบอสครับแต่ว่ามันยังไม่เปิดนะครับบอสก็จะมี5ธาตุเลยครบเลยทีเดียวเชียวถ้าเปิดแล้วก็อย่าลืมไปสู้ด้วยกันละกันส่วนอีกอันนึงที่มันล็อกอยู่ยังไม่มีก็คืออีเวนต์หรือกิจกรรมนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ขอข้ามไปละกันอ่ะไปดูการต่อสู้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเล่นดูสักด่านหนึ่งด่านนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เวลาก่อนจะไปต่อสู้ครับด้านซ้ายมันจะมีให้จัดปาร์ตี้นะครับที่เป็นสีเหลืองๆเวลาจัดปาร์ตี้ก็ง่ายๆดูด้านขวาล่างกดตัวนี้ได้เลยครับมันจะจัดที่ดีที่สุดให้โดยเราเลือกได้ว่าจะเอาธาตุอะไรไปด้วยหรือว่าจะเน้นอะไรเป็นหลัก HP โจมตีป้องกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นอันแรกสุดคือเน้นทุกอย่างนะครับ แค่นี้แหละมันก็ได้จัดที่ดีที่สุดให้นะครับแล้วก็มากดข้างๆกันครับที่เป็นปุ่มสีม่วง อันนี้คือการติดอุปกรณ์นะครับเป็นการ์ดอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะก็จะติดอุปกรณ์ให้กับตัวละครแค่นี้แหละง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยก็แค่คลิก แล้วเราก็เลือกได้เลยเราจะเอาใครไปนะครับทีนี้เกมนี้มันจะมีระบบธาตุด้วยนะครับก็คือแดงชนะเขียวเขียวชนะสีฟ้าสีฟ้าไม่มีช่างมันนะแล้วก็สีฟ้าชนะสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีสีเหลืองกับสีม่วงชนะกันเองก็คือเป็นระบบ5ธาตุพื้นฐานนั่นแหละแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวของระบบโรนะครับหรือว่าตำแหน่งด้วยอย่างเช่นตัวนี้เป็นแท้งใช่ไหมครับยืนหน้าอันนี้เป็น DPS ก็จะยืนหลังแท้งอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของสนับสนุนก็ต้องมีด้วยนะครับจะได้แบบว่าทำให้ทีมเราตายยากหน่อยมีการฮงการฮิวอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีพวกนักเวทด้วยนะครับ เมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยครับไปต่อสู้ครับผมก็ตามที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับค่าย DMM ไม่เน้นสู้ครับเน้นปลดล็อกจาก 18 บวกนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างได้นะครับมันจะมีคำสั่ง auto กับเร่งความเร็วซึ่งมันก็เร่งได้สูงสุด3เท่าแค่นี้เองนะครับเราก็ปล่อยตัวละครไปได้เลยไม่ต้องทำอะไรครับชิวๆกันไปถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ไหวก็แค่ไปอัปเกรดไปเปิดกระป๋องเท่านั้นเองครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปเปิดกระป๋องกันดีกว่าครับก็ให้รับของรางวัลก่อนด้านซ้ายเลยครับ2อันอันนี้ก็คือจะเป็นพวกภารกิจ achievement อันนี้ก็คือของขวัญนะครับเขาก็แจกมาเยอะในระดับหนึ่งนะก็สามารถเปิดกระป๋องได้หลายรอบเหมือนกันเสร็จแล้วก็ไปที่นี่ครับกาชาขวาบนเลย เข้ามาแล้วจะเห็นว่ามันมีหลายตู้มากนะครับถ้าเกิดตู้ที่เราสามารถเปิดได้โดยไม่ต้องเติมเงินอ่ะมันจะไม่มีตัวอักษรอยู่แบบนี้อันนี้คือเปิดได้5ดาวแน่นอนนะครับใช้เพชรน้อยด้วยแต่ต้องเติมเงินครับมันจะมีตัวอักษรคันจิเขียนอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เปิดฟรีนะครับไม่ใช่เปิดฟรีขอโทษเปิดโดยใช้เงินแคชในเกมได้งั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ จัดมา เราจะรู้ได้ทันทีตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่าเราได้5ดาวไหมถ้าได้5ดาวเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีรุ้ง อันนี้เป็นสีทองก็คือไม่มี5ดาวอันนี้จะมีแค่4ดาวเท่านั้นนะครับ ดูสาวๆเป็นไงครับน่ารักอยู่แล้วเนาะ พวก3ดาวก็ข้ามไปไวๆเลยแล้วกันบางคนคือผมมีอยู่แล้วไงเขาก็เลยจะไม่แนะนำตัวนะครับไม่มีเสียงพากย์ด้วย ต้องรอแบบพวก4ดาวอะไรเงี้ย
仕事が終わった後は
เห็นไหมเนี่ยเสียงพากย์มาละ
毎日ナース室へ行って
โอ้ยนางพยาบาลว่ะท่านมืดด้วย
散歩していたんですよ。
คนนี้สวยเลยอ่ะอยากได้5ดาวของคนเนี้ยอ้าว4ดาวมาอีกใบหนึ่ง
みんなをカエルにしちゃう呪いをかけてしまいましょうか。
โอ้โหนักเวทครับผมไม่ใช่นักเวทพระอันนี้พระเหมือนกันดูจากไอคอนด้านซ้ายล่าง
私が一番欲しいのは書類を一瞬処理する魔法よ。
โอ้ ยพูดถึงคนนี้คนนี้มาอีกแต่อยากได้ 5ดาว
そういう魔法はないわけ？
ทำไมรอบนี้ได้พระเยอะวะ โอ้คนนี้น่ารักเลยเป็นแท้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับบางคนซ้ำไงกลายเป็นเศษเกลือไปซะเนาะโอเคเปิดต่อก็ด้านนี้นะครับถ้าไม่เปิดแล้วก็ด้านขวานะเปิดต่อดีกว่าด้านซ้าย เปิดได้อีก2รอบก็เอาไป ดูซิว่าเราจะได้5ดาวไหม ไม่ได้เหมือนเดิมเวรกรรมจริงๆ ซ้ำๆทั้งนั้นเลยเนาะกลายเป็นเศษเกลือไปให้หมด นี่4ดาว
B ダッシュ松島じゃなかった。
โอ้ยน่ารักผมขาดแท้งอยู่พอดีแต่อยากได้แท้ง5ดาว
ダッシュのみちる様登場。
เพราะตอนนี้ผมมีแท้งคนเดียวไงไปรับตีนไม่ค่อยไหว น่ะคนนี้ซ้ำเห็นป่ะมีแล้วนะครับซ้ำเลยไม่พูดอะไร รอบสุดท้ายจัดมา ลุ้นๆกันไป5ดาวมาไหมไม่มาอีกแล้วครับดวงไม่ดีจริงๆตอนที่ ไม่ได้อัดคลิปอ่ะ5ดาวออก2ตัวเลยจ้า มาหลากหลายมากครับทั้งหนังสือปืนเปินดาบเดิบธนูมาหมด เดี๋ยวนะรอบนี้ไม่มี4ดาวเลยจริงดิมันการันตี4ดาวใบหนึ่งนะ พูดปุ๊บมาปั๊บ อุ้ยนางพยาบาลน่ารัก อุ้ยน่ารักอีกแล้ว คนนี้ waifu ผมเลยเกมนี้ สังเกตนะครับซ้ำทุกใบครับโอเค นี่คือ 1 ตู้นะครับที่เราสามารถที่จะเปิดโดยใช้ cash ฟรีได้แล้วถ้าเกิดเราเปิดครบ 150 ใบเนี่ยเราสามารถแลกตัวหน้าตู้ได้นี่คือมีการันตีว่างั้นเถอะอันนี้ผมเปิดไป 6 รอบแล้วนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อนะครับ จะเห็นว่านี้ต้องเติมเงิน อันนี้ก็ต้องเติมเงิน อันนี้ก็ต้องเติมเงิน อันนี้ไม่ต้องเติมแล้วนะครับ แต่ว่าจะได้ตัวละครธาตุลมเป็นหลัก อันนี้ก็แล้วแต่นะชอบหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ครับมีตั๋วด้วย ก็ได้มาจากกิจกรรมแหละ ได้มาจากอะไรก็ไม่รู้อะเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ อันนี้ก็เปิดเลยกันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้ 5 ดาวไหมอ้าวมี error ด้วยไม่เป็นไร คือบางที error แล้วมันยังสามารถเล่นได้ต่อ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับอ่ะก็ช่างมันกันแล้วกัน เมื่อกี้ error ปุ๊บหายไปเลยอะ เวรกรรมจริงๆซวยเลยครับ ตั๋วหายไปเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้าตัวละครกันแล้วกันว่ามันหายจริงเปล่า แล้วก็มีงานหนึ่งคืออันนี้ครับ เปิด จะบอกว่าเปิดฟรีก็ไม่ใช่ มันเป็นใช้เงินในเกมอะ เปิดได้วันละ1ครั้งนะครับ ก็จะได้เป็นพวกวัตถุดิบ แล้วก็เป็นพวกตัวละครด้วย skip เลยแล้วกัน ตู้นี้คงไม่มีตัวอะไรดีๆ เห็นปะส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวละครด้วย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรง unit กันนะครับ ก็คือการอัปเกรดนั่นเองครับ เข้ามาจะมี 2 อัน อันแรกคือการจัดทีม ผมสอนไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้จะไม่พูดซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งข้างๆกันครับ นี่คือเป็นการดูรายละเอียดของ unit นั่นเองนะก็เดี๋ยวผมชอบน้องคนนี้ใช่ไหมปั้นน้องคนนี้ก่อนเลยกันละกัน เมื่อเราคลิกแล้วครับดูด้านขวา มีการอัปเกรด 3 ส่วนด้วยกัน อันแรกก็คือจะเป็นการอัปเกรดเลเวล เรากดตัวนี้ก็ได้นะ มันก็จะจับยัดพวกแคปซูลที่ดีที่สุดให้เลย แล้วกดด้านล่างแค่นี้แหละจบเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับ ส่วนนั้นต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการอัปเกรด skill tree นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครโดยใช้กุญแจ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นตัวนี้จริงๆอ่ะค่อยมาอัปเกรดนะครับ ไม่งั้นเสียดายกุญแจเนาะ กุญแจก็ช่วงแรกอาจจะหายากนิดนึง ส่วนอันสุดท้ายครับเป็นการปลด limiter นั่นเอง เมื่อกี้ผมเปิดน้องเขาได้ซ้ำใช่ไหมครับ ผมก็สามารถที่จะมาเลื่อนขั้นได้ เขาก็จะมีบอกครับว่าจะใช้ตัวของไอตัวเศษเกลือเนี่ยเขาเรียกว่า Master Core เนาะกับ Unit Core อันนี้ก็แล้วแต่กันละกัน อัปเกรดเลยแล้วกันเนาะ เปิดซ้ำมาก็อัปเกรดไป เห็นไหม Core level up ครับ ก็ทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นด้วยเนาะ ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็น Equip Equip คือไอตัวการ์ดจำได้ไหมการ์ดที่ใช้ในการติดตั้งให้กับตัวละครนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับน่าอัปเกรดสุดๆนะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วกดตัวนี้แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาอะไรเป็นวัตถุดิบ ก็คือไอ้พวกที่เป็นรูปปลานี่แหละ ก็คือจะเป็นวัตถุดิบก็เลือกได้เลย แต่แล้วก็ด้านขวาล่างจบครับผม ส่วนเมนูต่อไปอันนี้คือการปลด limiter ของการ์ดครับ คือเดิมทีการ์ดเนี่ยมันจะมีเลเวลตันอยู่อย่างเช่นอย่างเงี้ยเลเวลตัน 30 ใช่ไหม ถ้าเกิดเรามีการ์ดซ้ำเราก็เอาการ์ดซ้ำมาหลอมรวมกันได้ มันก็จะมีตัวของ max level ที่มันสูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งด้านล่างอันนี้คือการขายนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เอาอันไหนแล้วก็เลือกได้ครับ แล้วกดตกลง มันก็จะมีบอกครับว่าจะได้อะไรกลับมา ส่วนใหญ่ก็เป็นตังค์นั่นแหละ ส่วนนั้นต่อไปครับอันนี้คือการค้นหาวัตถุดิบหรือทรัพยากรนั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมกด search ปั๊บมันจะมีเหมือนกับรายชื่อขึ้นมาครับว่า เราสามารถหาอะไรได้บ้างแล้วพอดีผมหาสำเร็จเรียบร้อยแล้วไงมาเลยแจ้งเตือนว่าเอ้ยของที่ผมให้ไปหาเนี่ยสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดต้องการที่จะให้หาอีกก็สามารถคลิกที่ตรงปุ่มสีฟ้าได้เลยเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกตัวละครครับว่าเราจะเอาคนไหนเนี่ยส่งไปกดตัวนี้ก็ได้นะมันก็จะจัดที่ดีที่สุดให้เลยนะครับแล้วกดตัวสีฟ้าแค่นี้แหละมันก็จะเริ่มไปหาของนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะสามารถส่งไปได้มากกว่า1ตัวคือเดิมทีมันจะส่งไปได้แค่ไม่ใช่ตัวขอโทษเป็น1ทีมอ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมส่งไปทีมหนึ่งใช่ไหมคราวนี้ผมมีอีกช่องหนึ่งก็สามารถที่จะส่งไปได้อีก1ทีมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะส่งอันไหนไปก็กดสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วกดตัวนี้เหมือนเดิมแล้วกดตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็รอเวลานะครับตามที่กำหนดเนาะอย่างเช่นอันนี้30นาทีอีกอันหนึ่งเท่าไหร่นะ8ชั่วโมงใช่ไหมอ่ะก็ตามนั้นแหละครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปไอ้ระบบนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนกับแต้มกิจกรรมด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาของไปแลกได้นะตรงเนี้ย แต้มไปแลกของนั่นแหละเวลาเข้ามาก็จะเห็นว่ามันมีการพวก5ดาวอยู่ด้วยนะครับใช้ 6,000 แต้มในการแลกเนาะ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับก็คือฉาก 18 บวกเราปลดล็อกได้อย่างไรนะครับพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละก็คือไปอัปเกรดเลเวลมาจนกว่าจะเลเวล30 50 80ก็แล้วแต่ตัวละครวิธีการอัปเกรดเลเวลที่เร็วที่สุดนะครับก็คือให้ไปลง dungeon นี่ dungeon ฟาร์มทรัพยากรอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ XP เยอะด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วแล้วก็มันจะได้พวกแคปซูลพวกเนี้ยไปใช้ในการอัปเกรดตัวละครด้วยหวังว่าจะจำกันได้นะก็ให้ลง Easy เสร็จปั๊บลง Normal นะครับแล้วก็ลง Hard Hard เนี่ยมันจะลงได้วันละ3ครั้งนะครับและก็มันจะมีเวลาเปิดด้วยอย่างเช่นวันที่ผมมาเล่นเนี่ยไอ้ dungeon ไฟเปิด แล้วก็วันต่อไปจะเป็น dungeon ตัวของอันนี้ละมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันถ้ามันเปิดมันจะสว่างขึ้นมาเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนอยู่วันไหนถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลดล็อกจริงๆก็คือเนี่ยนะครับมาลง normal ก็ได้อันไหนลง hard ได้ก็ลงลง normal ได้ก็ลงนะครับจะได้เอาไปอัปเกรดตัวละครกันเนาะจะได้เลเวลถึงไวๆเสร็จแล้วเราก็มาที่นี่ครับด้านล่างของ quest ครับจะเป็นรูปหัวใจ2อันนะครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เลือกตัวละครที่เราต้องการดูฉาก18บวกได้เลยซึ่งเดี๋ยวใน OnlyFans น่ะเดี๋ยวผมจะเอาฉาก18บวกของน้องคนนี้กันละกันนะครับให้ดูเนาะเพราะว่าผมชอบคนนี้มากแล้วก็เอาอีกสักคนหนึ่งคนนี้ก็2คนเพราะคนนี้มันผ่านแล้วไงมันเลเวลมันเกินแล้วนะครับก็ไปตามดูได้ใน OnlyFans นะจ๊ะ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีตัวของการเปลี่ยนคนที่จะมายืนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยแหละครับก็ดูด้านซ้ายล่างใช่ด้านซ้ายนั่นแหละด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีรูปคนแบบนี้อยู่ เมื่อเราคลิกไปแล้วครับเราก็จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาใครเนี่ยไปยืนที่หน้าล็อบบี้บ้างแล้วถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนคนก็แค่สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาแค่นี้แหละแล้วเราสามารถแตะที่ตัวละครด้วยนะก็จะมีแบบว่าพูดคุยกับเราด้วยเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนสีหน้าอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนสุดท้ายของเกมนี้ก็คือจะเป็นตัวของ setting นั่นเองด้านขวาบนนะครับซึ่งมันแทบจะไม่มีอะไรเลยก็มีแค่การปรับเกี่ยวกับเสียงนะครับแล้วก็ frame rate เผื่อบางคนต้องการประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยก็มาปิดเปิด frame rate ให้มันแบบว่า ให้มันประหยัดพลังงานนั่นแหละลองดูกันแล้วกันครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว ส่วนเรื่องของ ID แน่นอนครับเกมค่าย DMM ถ้าท่านผู้ชมไม่สมัครเนี่ยมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นมันจะไม่มีเรื่องของการ reset หรือว่าไม่มีเรื่องของการย้าย ID นะครับไม่มีเพราะว่าต้องมี ID ก่อนที่จะเข้ามาเล่นอยู่แล้วเนาะเพราะนั้นก็สำหรับเกมนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เอาเกมเก่ามาทำใหม่มีฉาก 18 บวกด้วยนะครับแล้วก็ปลดล็อกง่ายมากเลย